ฉันเกิดอยู่แดนอีสานอีไม่นานอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย เอาละเซให้กับซีรีส์ผู้ชมวันนี้ผม Maskdemo อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Dying Light ใน part ที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะท่านผู้ชมไป ต่อไปเราจะต้องอ่าให้แคมเดนตรวจสอบตัวอย่างคนติดเชื้อนะฮะ มุ้ยของนี่กลัวไปแล้วดีกว่า <laughs> ไปกันท่านผู้ชมตรงนี้เรายังไม่ได้ยึดเหรอ ไปกันครับท่านผู้ชม หุยยอ เชื่อร่วงเฮ้ยมึงนี่อ้าวร่วงตามกูมาเลยไอ้เวน <laughs> อืม เคลียร์พื้นที่นะฮะ อือ อย่าได้ ลุก ไอ้พวกสารเลว ดัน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 นะท่านผู้ชม แย่ ได้ละอุ้ยอุ้ย อย่าจ่อเดี๋ยวอ้าวตาย ขนจ้ะมีบุหรี่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวด้านนี้ท่านผู้ชม ปับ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  เรียบร้อย ยังไม่เสร็จว่ะมีตัวหนึ่งเข้ามา อ้าวบัก <laughs> กูยึดละอุ้ยตรงนั้นกำลังมีคนกำลังขอความช่วยเหลือแต่เราขอ อือขอหน่อยเถอะวะเอาร่วงไปแล้วช่างมาเถอะ ไปครับ ด้านล่าง ทางด้านนู้นมี ลงมาแล้วจ้า หุยอะไรอ่ะ ยาฮู เฮ้ยตีมันพวกตีมัน ว้าว เดี๋ยวจุกกูจุก ไม่ได้เลย กระสุนมดกระสุนมดกระสุนมดว้าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวกูเอาไอ้ไอ้ไอ้อ้วกนี่ลงมาก่อน กูเอาไอ้นี่ลงมาก่อนมันมีหน่วยสนับสนุนทางไกล อ๋อเดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้ย โอ้ยโดนกระทืบซ้ำกระทืบกระทืบไอ้บิดคอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยมึงไปนี่ก็ตามจัง มา มา มาเข้ามา อ้วมึงก็หันมาสวนกูจังเลยมึงเก่งจริงๆ ปืนก็หมด จะสู้ไงดีวะ รู้ละ อุ้ยอุ้ย เอาดิมาดิ เว้ยอย่าละเว้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย อุ้ยกระทืบมันมันมันตีซ้ำมันตีซ้ำมันซ้ำ เดี๋ยว หุยลบอ้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะกูขอ มาฮะด้านหลังมาด้านหลังดิเหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะ ผีมีเหนื่อยด้วยเว้ยเฮ้ยมาเด้มาเด้ อุ้ยไอ้เหี้ย อ๋อชน อ๋อ <laughs> กูตาย เดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตซื้อของ มาท่านผู้ชมช่างมันเถอะปะ เรื่องที่ไปแล้วแล้วก็ปล่อยไปแล้วแล้วไป <laughs> อะไรแล้ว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  สวัสดีอู้สปาอีเซเบอร์ว้าวดูน่าสนใจแต่ยังไม่ซื้อ โอ้โอ้โห น่าสนใจ อะไรแล้วอะไรแล้ว เออโอ้โหอยากได้พอดีเลยแต่เสียดายมันเป็นสีเขียวว่ะ เอ้ยอย่าเฮ้ย โอเคเราต้องเข้าไปข้างในนี้ โอ้ย มาดิ เฮ้ยลบลบลบปังโป้ง ชิคเก้เฮ้ยลบลบปังโป้ง yeah อือฮึ มาเราไม่ต้องเก็บปืนหรอก นะฮะท่านผู้ชมเราไม่ต้องเก็บปืนเพราะปืนมันไม่ได้สำคัญอะไรแล้วกับเราแล้วเพราะเรามีสองกระบอกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยแม่ง อะไรอ่ะ มันมึงตีเจ็บจังวะ บุหรี่กับมีดขว้าง อืม แล้วก็ทืบซ้ำเย้ โคตรมัน โหเฮ้ยได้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  ตั้ม โอเคมาละ เชื่อ โอ้ย โอ้มาดิ เมื่อกี้เหมือนมีรอบเข้าข้างหลังด้วยท่านผู้ชมผมว่านะ เธอต้องไปเคแน่ฉันเห็นเธอผ่านกล้องรักษาความปลอดภัย เย้
Yeah, it's me.
เออฉัน เองเครน
Name's Crane.
ใช้ลิฟต์นั่น กดปุ่มลงไปชั้นล่างสุด เย้เข้าใจละไปท่านผู้ชม กดลิฟต์ไปชั้นสุด เตรียมตัวให้พร้อมเผื่อเจออะไรสักอย่างหนึ่ง ปืนมีอย่างเดียวเองอะ เอาปืนไรเฟิลเก็บไปก่อนไม่น่าจะได้ใช้ มา ดูมีดดิ เฮ้ยยะ ไปครับท่านผู้ชม อ่ะฮะแล้วก็กดลิฟต์
With Zere's research, Doctor Camden might actually have a chance.
คือคือกูถามหน่อยว่ามึงทำ มึงทำฉากนี้มาทำไม ในเมื่อมึงทำแบบในตึกสูงก็ได้ ก็คือเดินมาจ่อ ประตู
Sad to hear about Doctor Zere.
ฉันเสียใจที่ ได้ยินเรื่องดรเซเรนเขาและฉันตื่นเต้นที่มี
He and I were thrilled to get the chance to study the Harran virus.
โอกาสศึกษาไวรัสฮารัน
And not to mention the G R E paid us quite handsomely.
นี่ไม่ต้องพูดถึงว่าจี อาร์ อีจ่ายให้พวกเราอย่างงามทีเดียว
Oh, by the way, we're on backup power now, so we have minimal functionality.
อ๋อแล้ว ก็เรากำลังใช้ไฟฟ้า สำรองอยู่ดังนั้น เราจึงใช้งานอะไรได้น้อยที่สุด
I needed extra power for my last experiment, and the generators overheated and shut down.
ฉันต้องการไฟฟ้าเพิ่มเติมสำหรับการ ทดลองครั้งสุดท้ายของฉันและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าร้อน เกินไปและดับลง คือย้ายกูไปปั่นไฟต่อ อี แม่ง โอ้โห มา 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 มา
I, uh,
ฉันหวังว่าเธอจะไม่ รังเกียจฉันที่
hope you don't mind me reminiscing out loud like this.
รำลึกเรื่อง ต่างๆออกมาดังๆอย่างนี้นะเป็นเวลาหลาย
It's uh,
สัปดาห์แล้วที่ฉันมี
probably over a week since I've had the prospect of talking to an actual live human
โอกาสได้คุยกับ มนุษย์ตัวเป็นๆจริงๆ ด้วยตัวเองอะ
in person.
โอเค ไม่โกรธ ไม่โกรธก็ได้วะ โอ้โห อาบน้ำก่อนนะท่านผู้ชม สดชื่น เสียงอะไรอ่ะ เอาดิ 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 โอ้โห แม่งตีอย่างแรงนะท่านผู้ชม โอเค ไปท่านผู้ชมต่อ ตัวอะไรอ่ะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรน่ากลัวน่ากลัวมานะ ฟาร์มครับ เผื่อเจออะไรฮะ ฟาร์มก่อน อือจุ่มดิแล้วคืบซ้ำ เก้าบาทเก้าบาท เก้าบาทพวกมึงพกเงินกันคนละเก้าบาทเลยเนี่ย ไป
Oh, and the door leading to the main corridor can only be opened manually.
โอ้และ ประตูที่นำไปสู่ทางเดินหลักสามารถเปิดได้ด้วยมือ เท่านั้น เธอจะต้องไปที่ห้องรักษาความปลอดภัย แล้วสับสวิตช์
You'll have to get to the security room and throw the switch.
อ้าวมึงเพิ่งบอกกูเนี่ยนะ กูเข้าไปเมื่อกี้กำลังไป
On my way.
อ่ะฮะ ห้องไหนวะ โอ้โห กูต้องปีนขึ้นไปแน่ๆ ลักษณะนี้ ไว้หนู อ่ะฮะ อุ้ยเหี้ย เสียงอะไร ไม่ได้ยิน ไม่ได้ไม่กลัว ไม่กลัวหรอก ทำทรงไว้งั้นแหละท่านผู้ชมผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ บอกเลย ไม่กลัว กลัวอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย สัตว์ มึง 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 อ่าแล้วไม่มีอะไรกูรู้ด้วย กูตกใจหมด ไอเวน กูไม่กลัวแต่กูตกใจ อ่ะฮะ มาท่านผู้ชม ต่อ
All right, now go down the main corridor.
เอาละคราวนี้ไปตามทางเดินหลักห้อง แลบอยู่ทางซ้าย
The lab is on the left.
เย้
When the outbreak happened, Sarah and I stayed in the quarantine to work on the cure.
ฮ่าเมื่อเกิดการระบาดเซลล์ ฉันอยู่ในเขตกักกันโรคนี้เพื่อทำวิจัยยา รักษาเธอรู้
You know who was supposed to protect us?
ไหมว่าใครคือคนที่ควรจะปกป้องพวกเรา
Kadir Suleiman.
คาร์ดีซูเรแมน
Rais himself.
ไรนั่นเอง
That worked out just perfectly.
<laughs> ซึ่งลงเอยอย่างสมบูรณ์แบบมาก วายตีกูไม่ได้ดิวายตีกูไม่ได้ดิวายตีกูไม่ได้ดิเฮ้ย กูตีไปไม่ได้เหมือนกัน <laughs> จัดให้ ยาฮู แล้วก็กระทืบ อือกัดอ้าวตายโอเค ไหนดิ มา ชอบรู้สึกถูกชะตากระดาบเล่มนี้มากท่านผู้ชมมันเหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของผม ไปแล้ว นะฮะเฮีย ลุกทำไมแล้ว เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย ออกไม่ได้ โอ้ตัวใหญ่สองตัวฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรกูไม่ได้หรอก เอาสิ ทางเดียวที่เข้าสู่ห้องแลบได้คือผ่านห้องกำจัดการปนเปื้อนทางเข้าอยู่ทางขวา ทุกอย่างกลายเป็นดังขุมนรกหลังจากน้องชายของไรตายเธอรู้ไหม ไรเริ่มจากการเป็นชายคนหนึ่งที่มีนิสัยดังสัตว์ประหลาดแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดเต็มตัว โอ้คือมันเริ่มเปลี่ยนนิสัยตั้งแต่เจอแบบว่าน้องชายตายว่างั้น โอเค กูว่าแล้วว่าไอ้ตัวพวกนี้ไม่ต้องลุก เธอต้องเรียกใช้โปรโตคอลการกำจัดปนเปื้อนเพื่อปลดล็อกประตู แต่มันจะไม่ทำงานหากไม่มีพลังไฟฟ้าเต็มที่นั่นคือจุดที่จำเป็นต้องใช้เครื่องไฟฟ้ามุ่งหน้าไปยังสถานทำงานเมื่อเธอถึงที่นั่นฉันจะนำทางเธอไปยังที่ถูกต้อง อ่ะฮะ โอเคผมไปละ เซเลชันไปถึงที่ที่ปลอดภัยด้วยความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ จี อาร์ อี คนที่คล้ายกับเธอมาก เจ้าหน้าที่คนที่ช่วยเราไว้ตอนนั้นควรจะอพยพออกไปพร้อมพวกเราแต่เธอพอเดาได้ว่าการผลมันออกมาดีเพียงใดเนื่องจากเซเลและฉันถูก ติดในทั้งคู่อะไรวะคราวนี้ระวังเป็นพิเศษฉันไม่เคยกำจัดคนติดเชื้อออกจากสถานีส่วนนั้นเป็นเพราะฉันไม่เคยมีเหตุผลอะไรที่จะเข้าไปที่นั่น อ่ะฮะ ต้องไปด้านนี้แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้อ่ะ ฉันหลงจากพวกเขาสองคนแต่ฉันรอดมาถึงที่นี่ที่คลินิกนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนอกจากการหาวิธีรักษา ระวังนะฉันกำลังจะเปิดประตูมาดิ เปิดเลย เออ เอาไว้นี่ก่อนเอาตายเลย เชี่ยระเบิด โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ว้ายชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวกูลบกูลบอยู่โอ้ ไอสัตว์เอ้ยมึงจะระเบิดเป็นไอ้นี่เลยเหี้ยหนึ่งฉันขอโทษเรื่องนึงแต่วิธีเดียวที่จะไปยังห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าคือผ่านไปยังช่องระบายน้ำ ช่องอากาศ ปล่องนี้นำไปสู่ห้องเก็บของจากที่เธอสามารถไปถึงของทางเดินแล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ แม่งเอ้ยระเบิดซับระเบิดซ้อนชิบหาย เกือบแย่เลยเมื่อกี้ เอาแล้วดาบผมหายไปไหนอะ ดาบผมหายท่านผู้ชมป่ะช่างมันถ้าดาบมันหายก็ปล่อยมันหายไป ไอ้ดาบหาย ไปครับท่านผู้ชมต่อ นี่มีหุ้ย อ่าฮะ ต้องระวังให้ดีไว้ท่านผู้ชมไม่งั้นกูเจอไอ้นี่แน่ๆ เออเออ เออ เออโอ้โหไอ้นี่สีทองไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วะเอากูให้เออ อืมอืมอืม ไปท่านผู้ชมไปกันเถอะ ต้องเข้าทางท่อระบายอากาศนะท่านผู้ชมข้างบนนี้ ไป ทางไหนวะ ไม่ได้วะ ติด เช็ดมีดได้ไหม ทางด้านนี้ทางด้านนี้ ไปครับท่านผู้ชมผมว่าได้บวกกับไอ้ยักษ์ด้านล่างแน่ๆแต่ไม่เป็นไรเรามีลูกซองอยู่ อะไรอะอะไรอะ อ่ะฮะ โอ้ยว่าได้บวกแน่ๆ อ่ะฮะไปลงไปก็ติดพิษตายแน่ท่านผู้ชม อ่ะฮะ อ่ะฮะค่อยๆไปท่านผู้ชม อ่ะฮะ อ่ะฮะไปทางนี้ ทางนี้ ล็อกว่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น ห้องไฟฟ้าเราต้องไปด้านนี้ อู้ติดพิษติดพิษว่าละ โอ้ย เคเจออะไรละ โอเคค่อยๆ อ่ะฮะแล้วก็เข้าทางนี้ ชุย อ่ะฮะไปต่อ เข้าห้องนี้นะผู้ชม อู้ไอ้ยักษ์ กูให้ อ่ะฮะ ถือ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 ไว้ถือไว้อ่ะฮะ แล้วก็วิ่งไปใส่มัน แล้วโยน กูให้ โอ้ชิบหายละชิบหายละหลับหลับยาวกูหลับยาว เฮ้ย เอาเอาผ่านว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ลุกไอ้นี่ลุก อ่ะฮะ อ่ะฮะเดี๋ยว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  อ่ะฮะเรียบร้อยได้ไปละ อืม นี่อ่ะจัดให้ เขาจะมีไอเนี้ยกูก็จบแล้ว ก็แค่นั้นแหละ ตั้ม เต็มเต็มเฮ้ยระบบ yeah ไปครับผมท่านผู้ชมต่อต่อดีกว่า ไอ้ยักษ์มีอะไร สี่ร้อยว่ะ กระทืบ จบ ง่ายๆง่ายๆด้วยไปส้นตีน <laughs> หยอกหยอกหยอก ไปต่อครับท่านผู้ชมตอนนี้ อ่ะฮะ อุ้ยได้มีดใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่ง มาแล้วครับ จังหวะต่อไป ปั๊ม เชย อืมไม่วะกูมีลูกซองว่ะ หุยอยากได้ว่ะมีดใหญ่อีโต้นี่ทิ้งไปเลย เอาไปไม่เอาไม่ใช้ ขวานี้โอ้โหทิ้งไม่เอาไม่ใช้ ฮ่อมาได้ขวานใหญ่ไปกันต่อครับท่านผู้ชมขวานน่าจะดีท่านผู้ชมผมว่านะ แต่มันเป็นอาวุธถือสองมือเนี่ยดิเราจะไปด้านนี้เข้าไปด้านนี้แล้วฮะท่านผู้ชม มา เราต้องไปเปิด กูคือแหล่งพลังงานเราต้องไปเปิดแหล่งพลังงานสักอย่างหนึ่ง อ่ะฮะ เอ้า
Good job.
ดีมากคราว นี้มุ่งหน้ากลับไปยังห้อง
All right, now head back to the decontamination room.
กำจัดการปนเปื้อน
You know, I suspect even if Sarah had
จะรู้ไหมฉันใส่ว่าแมสเซเดนจะสามารถออกจากเขตกักกันนี้ได้เ
leave the quarantine, he wouldn't have.
ขาก็คงไม่ออกเขา
He and the operative both felt the need to stay and help.
และเจ้า หน้าที่คนที่ไป รู้สึกว่าจะไปต้องอยู่และช่วยเหลือผู้คน คงไม่ออก ก็คือเขาก็คงไม่ออก ถ้าเขาออกได้เขาก็คงไม่ออกว่างั้น เพราะว่าถ้าเขาออกเขาจะเอาอะไรแดกหยอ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 ก <laughs> เอาน่าท่านผู้ชมมันเป็นมุก อย่าไปเครียด ครับผมไปกันต่อฮะ ปั๊บปะ ไปครับคุณผู้ชม หยอ ห้องนี้เหรอ เฮ้ย
Oh, uh, push the button by the door to begin the process.
เออ กดปุ่มข้างประตูเพื่อเริ่มกระบวนการ โอเคผมข้ามประตูที่เพื่อเริ่มกระบวนการ ฆ่าเชื้อในห้องนี้หรือห้องนู้น อ่ะฮะฆ่าเชื้อข้างในเหรอ มันจะตายให้กูไหมเนี่ย เอา อ้าวตายแบบงงๆอย่างนี้เลย อุ้ยโดนกูด้วย อ่ะฮะเสร็จแล้วหมอ ไงต่อ โอเคต่อครับ
All right, now you
เอาล่ะตอนนี้คุณ สามารถเข้ามาได้แล้ว yeah เมื่อกี้มันมีอะไรโดนกูด้วยอ่ะไอหมอมึงอย่าให้มีครั้งที่สองนะฟาหมดอ่ะตอนเนี้ย บูหรี่ไม่รู้ไปทำอะไรได้แต่เก็บไว้ก่อน ครับผมเราจะได้เจอกับคุณหมอเซเลนตัวจริงเสียงจริงกันนะครับผม ในจังหวะนี้เราจะได้เจอกับดรเซเลน ตัวจริงเสียงจริง อ่ะฮะไหนวะ เย้
Crane,
เครน
glad to be finally shaking hands with you.
ดีใจที่ ได้สุด ได้เจอจับมือกับคุณ คราวนี้เรามาดู
Now, let's have those tissue samples, shall we?
ตัวอย่างเนื้อเยื่อ พวกนั้นกันดีไหม อ่ะฮะ อืม
Doc,
หมอจะได้เกียรติไหมถ้าผมขอเอารูป
mind if I show you a photo? No, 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 just, just, just one minute.
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแค่แค่หนึ่งนาที อะไรวะหมอมันทำอะไรวะ อะไรนะคนที่กำลังแบบว่าไอ้นี่ หมกมุ่นอยู่กับการวิจัย
All right,
เอาละ
we'll just
เราจะปล่อยให้มันทำงานไป
run.
น่าจะใช้เวลาพัก ใหญ่ทีเดียวคราว
It's gonna take quite a while.
นี้เธอจะพูดอะไรนะ
Now, what, uh, what was it you wanted to say? Hey,
เฮ้ยนั่นเขาล่ะ
that's him. That, that, that's the G R E operative I was telling you about.
นั่นคือเจ้าหน้าที่ จี อาร์อี ที่ฉันบอก เธอเขาชื่ออะไรนะ
What's his Name?
Amir.
อามิน
Yes, yes, Amir Ghoreishi.
สวยเย่อามิน กอเรซี่ทำไม เธอถึงมีรูปเขาล่ะ
What are you doing with a picture of him?
We, uh...
พวกเราเออ
We had a mutual friend.
มีเพื่อนร่วมกันคนหนึ่ง
Those samples are still viable.
ตัวอย่างเนื้อเยื่อใช้การได้ดี
That's good.
ดีแล้ว
With some luck, your trip here won't have been for nothing.
ด้วยโชค สักหน่อย การเดินทางของเธอยังมา ที่นี่
Uh, where's the rest of the data, by the way?
ว่าแต่ ข้อมูลที่เหลืออยู่ไหนกันฉันรู้ว่าเซเลเตรียมไว้สองห่อ
I know Zaro prepared two packages.
Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc.
เรื่อง นั้นเดี๋ยวผมต้องกลับมาคุณใหม่
Right now I have some G R E shitheads to confront.
และละหมอตอนนี้ผมมีไอ้พวก จี ไอ อีบ้าที่ต้อง
G R E?
จี ไอ อี เหรอ เครนเธอ
Crane, you watch yourself around them.
ระวังตัวเองต่อหน้าพวกมันนะ
Their public face is a lie of epic proportions.
ใบหน้าสาธารณะของพวกเขาเป็นเรื่องโกหกเสียส่วนใหญ่เลยล่ะ
Those people are all heartless, lying bastards.
คนพวกนั้นล้วนแต่ไร้หัวใจ จอมโกหก
I hear you, Doc, and thanks.
คุณก็ว่างั้นแหละครับหมอก็ขอบคุณผมจะติดต่อกลับไป
I'll be in touch.
โอ้โหหมอสุนทรีมากมีอะไรฟาร์มบ้างหมอครับ ตู้เย็นมีอะไรกิน ติดต่อ จี อาร์ อี นะฮะ คุณต้องออกไปข้างนอกสิ มาผม อ๋อวิ่งแล้วกดตัว E ถ้าวิ่งแล้วกดตัว E แล้วมันจะแบบว่าเป็นการวิ่งชนนะฮะ แบบนี้ ได้ทีเดียวว่ะกูนึกว่าจะได้นาน มาท่านผู้ชมเราต้องไปติดต่อ จี อาร์ อี นะฮะ ไปครับ
Listen, Crane, I gotta reiterate.
ฟังนะเครนฉันต้องพูดช้าหน่อย
You better watch your back, your front, and both sides of those G R E bastards.
เธอควร ระวังหลังระวัง หน้าและทั้งสองข้างของเธอต่อหน้าไอ้ พวก จีอาร์อีนั่น
They'll screw you if they get the chance.
พวกเขาจะเล่นเธอถ้าพวกเขาได้ โอกาสนะ
I know, Doc. I'll be careful.
ผมรู้หมอผมจะระวัง
I just need to figure out where things stand.
ผมแค่ต้องหา ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ข้างนอกเป็นมืดนะครับผม ฮ่อ ไปดิไป ไปโอ๊ยอย่า ข้างนอกเป็นมืดอะครับผม ขึ้นมาข้างบนนะท่านผู้ชม จังหวะนี้นะฮะผมบอกเลยว่า ถ้าไอ้นั่นมันเจอเราตัวเดียวเราตายแน่ๆท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวให้ดี เราต่อให้เรามีลูกซองก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ว่ะ ไอ้นี่มันอึด นี่ตัวอะไรอะอยากลองว่ะ สงสัยผมสงสัย อ่ะฮะผมสงสัยท่านผู้ชมสงสัยไอ้นี่ไอ้นี่นี่ มันเหมือนมีตัวอะไรใส่เกราะอยู่เมื่อกี้ จริงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เหมือนมีตัวใส่เกราะอยู่ มันเหมือนมีตัวใส่เกราะอยู่ตรงนู้น นี่ไงตรงนั้นอะเหมือนมีตัวอะไรใส่เกราะอยู่ โอ้โหมันเป็นไอ้พวกนี้ใส่เกราะชิบหายละมึงใส่เกราะด้วย ก็อย่างว่าเกมแม่งยิ่งอยู่นานยิ่งอันตรายชิบหายกลับด้านนู้นเลยชิบหายแล้วกูร่วงว้าเดี๋ยว โอ้โอ้ มาเด้ เชือกกูติด โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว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 ว้ากูตายแม่งเอ้ยใส่เกราะไอ้ชิบหาย เฮ้ยกูละท้อแท้จริงๆ ไอ้ jumping hook กูก็ติดไม่ติดพร้อมเล่นละมา เดี๋ยวคิดว่ากูจะกลัว เออ ไหนวะมันอยู่ด้านล่างเหรอนี่ข้างหน้า อืมจัดให้ สองตัวสองตัว อืมอืม เชี่ยเกาะเกาะเกาะไม่เกาะไม่เกาะ อือหือ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยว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  มาดิครับมาดิครับ อืม อืม มาเด้มึงมาเล่นกับกูหน่อยมา เข้ามา อืมอืม มาเด้ เย้ย โอ้มา อืมมึง กล้าเหรอเออ โอ้ยแต่กลางคืนโคตร มันอะ หนีไปไหนกันวะ อืมกูจัดให้ อุ๊ยอย่า ไอ้พวกตัวกลางคืนนี่มันจะเป็นไอ้นี่ไว้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยในนี้เหมือนมีอะไรให้เราเล่น อืมจัดให้ หมดครับ ด้านล่างนี้เหมือนมีอะไรท่านผู้ชม เออมึง เออ ด้านนี้มีอะไรด้านนี้มีอะไร มาท่านผู้ชมมา